สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการกลยุทธ์การตลาดก็มาพบกับผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง โดยมีดิฉันนางสาววรฤทัยพึ่งภูชา
และกับผมป๋องอภิสิทธิ์มาศมูลครับเป็นผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้ครับรายการของเรานะครับจะนำพาทุกท่านนะครับไปพบกลยุทธ์ทางการตลาดของธุรกิจที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเอ่ยถึงรถยนต์หลายคนก็บอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับเป็นปัจจัยที่ 5 ที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในหลายด้านนะครับเลยทีเดียวละครับครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับมียอดขายสูงสุดในโลกด้วยละครับเกริ่นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็คงนึกออกแล้วครับว่าวันนี้ผมมาพูดอะไรวันนี้ผมจะ ไป ดูอะไรแล้วก็พาไปดูอะไรนะครับและกับผมเนี่ยกำลังจะพูดถึงรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือ
โตโยต้านั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังยืนอยู่ที่หน้าศูนย์บริการรถยนต์โตโยต้ามหาสารคามเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อทำความรู้จักกับผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะ ว่าโตโยต้านะคะมีกลยุทธ์การตลาดที่น่าสนใจอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะปี 2024 หรือปี 2567 นี้โตโยต้ามีกลยุทธ์การตลาดที่น่าสนใจอย่างไร เชิญไปดูกันเลยค่ะ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับคุณกชพรก็คือพี่ตุ้มนั่นเองครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทโตโยต้ามหาสารคามของเรานะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะคุณคะก่อนอื่นนะคะ อยากให้เล่าถึงกลยุทธ์ทางการตลาดหน่อยค่ะว่าปี 2024 มีกลยุทธ์อะไรบ้างนะคะ ที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าจากโตโยต้าได้บ้างค่ะ
กลยุทธ์ของโตโยต้าของเราตอนนี้นะคะจัดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวน์เริ่มต้นที่ 0%นะคะแบบไม่ต้องใช้เงินแล้วก็ไม่ต้องใช้มัดจำ
0%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สามารถเข้ามาคุยเงื่อนไขได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ
แล้ว กลยุทธ์ส่งเสริมการขายเนี่ยปีนี้นะครับโตโยต้าของเราเนี่ยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายจะสร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าอย่างไรบ้างครับ
สำหรับกลยุทธ์ใช่ไหมคะเราก็จะเลือกในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายนะคะมีครบรถครบทุกรุ่นสำหรับการตอบสนองการใช้งานของลูกค้าหลายๆกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นรถอเนกประสงค์ เราก็มีจำหน่ายให้หรือว่าจะเป็นรถพลังงานทางเลือกเป็นรถ EV เป็นรถ เรียกว่าระบบไฮบริดดีกว่านะคะก็มีให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มรถเก๋งขนาดเล็กสะดวกสบายในการใช้งานอันนี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะกลยุทธ์ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะคะโตโยต้านะคะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคาอยากให้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่ามีรุ่นไหนบ้างน่าสนใจอย่างไร
I can tell you want me.
ตัวนี้จะเป็นตัว Hilux Champ นะคะ ซึ่งจะเป็นรถยนต์ตัวใหม่ที่เราเพิ่งออกมาเพื่อตอบสนองการใช้งานนะคะ เผื่อว่าลูกค้าอยากจะไปนำติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะให้กลายเป็นรถบ้านหรือว่ารถร้านอาหารรถฟู้ดทรัคนั่นเองนะคะ ก็สามารถเอาไปประกอบได้หลากหลาย เพียงราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาท ซึ่งถือว่าถูกมากนะคะ แล้วก็สามารถผ่อนปลนได้หลายแบบ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้า ค่ะ
แสดงว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยชัดเจนใช่ไหมครับผมเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ ใช้รถในการขนส่งอาหาร่
ใช
ทำนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างครับผม
ใช่ค่ะ
รถคันนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเลยละครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะใช้เงินไม่เยอะด้วยนะคะสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 0% นะคะหรือว่าจะรับเป็นส่วนลดดอกเบี้ยก็ได้นะคะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เช่นกันเพราะว่ารายละเอียดจะค่อนข้างละเอียดมาก
แล้วคันต่อไปล่ะครับ
ขั้นต่อไปอยากจะแนะนำเลยเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากเพิ่งมาใหม่ๆด้วยซ้ำนะคะก็เป็น Yaris Cross นั่นเองนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดผสมผสานกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลว่ารถจะต้องเติมไฟฟ้าไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันเป็นหน้าตายังไง
ได้
I can tell you want me.
ค่ะแล้วก็นี่คือตัวยาริสคอร์สใหม่นะคะซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนั่นเองราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 789,000 บาท ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1,500 นะคะ ซีซี 1,500 ซีซีนะคะตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ด้วยตัวรูปลักษณ์เขาค่อนข้างกระทัดรัดนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมายตอบสนองการใช้งานสำหรับลูกค้า เน้นความประหยัดแล้วก็ความคล่องตัวนะคะ ก็จะเป็นตัว Yaris Cross เลย แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับตอนนี้ลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง 50 สตางค์นะคะ ก็สามารถเข้ามาเป็นเจ้าของได้เลย หรือว่าจะมาทดลองขับก็ได้นะคะ ติดต่อสอบถามพนักงานขายที่นี่ได้เลยค่ะ
ที่โตโยต้าของจังหวัดมหาสารคามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รถคันนี้กี่บาทครับ
ในตัวนี้นะคะ ราคารวมค่าสีแล้วจะอยู่ที่ 900,000 กับ 7,000 บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นตัว ท็อป เป็นตัว premium luxury เลยค่ะ กลไกการทำงานของเขาจะใช้ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ผสมผสานนวัตกรรมไฮบริดเข้าร่วมด้วยนะคะทำให้ประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ บอกได้เลยว่าทั้งประหยัดแล้วก็ไม่ต้องจอดพักรถบ่อยนะคะ
แล้วกลยุทธ์ด้านการบริการหลังการขายเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับ
ส่วนในด้านของการบริการหลังการขายของ Toyota บอกได้เลยนะคะว่า หนึ่งศูนย์สามารถเข้าใช้บริการได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์บริการค่ะ จะเป็นตัวถังและสี หรือว่าจะเป็นหน่วยของประกันภัยรวมทั้งตัวรถใหม่แล้วก็รถมือสองเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็คือแบบว่าเข้ามาที่เดียวครบจบเลย
เข้ามาที่ศูนย์โตโยต้าเนี่ยครบจบเลยใช่ไหมครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วเนี่ยคุณพี่อยากจะมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ในช่วงของปีนี้นะคะโปรโมชั่นของ Toyota ก็ยังแรงไม่หยุดเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถนะคะ เลือกใช้บริการไม่ว่าจะเป็น เงื่อนไขการดาวน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์ต่ำไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ เริ่มต้นดาวน์ที่ 0%นะคะ สามารถเลือกรถได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาที่ปรึกษาการขายได้นะคะที่ศูนย์โดยเฉพาะศูนย์โตโยต้ามหาสารคาม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการกลยุทธ์ทางการตลาดขอขอบคุณคุณตุ้มนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามหาสารคามไว้อย่างสูงณโอกาสนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้รถยนต์สักคันนึกถึงโตโยต้ามหาสารคามรับรองประทับใจแน่นอนค่ะสำหรับรายการกลยุทธ์ทางการตลาดวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you How. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.